สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน มูชิเปอร์ หนาวมาก ตื่นมาตามข่าว ตอนนี้เวลาตีห้าค่ะทุกคนหนาวมาก อืมออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ อืม การส่งขี้ลาเทียบมองเขาบ่อย
这么呢？去了去个好，哪里去？你看不啥啥说啥还多不多？这到了，当然是从不到的。你讲妈，他是有不啥？你关系起来，那个没人生呢。嗯，还是一个啥？拍了啊，是蛮些个，我们妈的，还有些钱的。还有一个你。我也不去里不里不去跑步那可以，去跑步你会三六六啦，我我，你去跑步，这个去跑步，我的比呢，就那气质，你三的比就就。
เอาแฟนพี่เก่า นี่ดู อันนี้คือบนดอยนะ น้ำค้าง หนาวแล้วดู อันนี้ฝนไม่ได้ตกนะคะ เป็นน้ำค้างค่ะทุกคน แสดงให้เห็นว่าบนดอยหนาวแล้วนะ โอ้ยตื่นสิ หกโมงแล้วตื่น ตื่น ตื่นได้แล้ว ตื่น จ๊ะเอ๋
หนาว
จ๊ะเอ๋ ตื่นเช้าจังเลย อืม อยู่บนดอยตื่นเช้าใช่ไหม เดี๋ยวหุงข้าว ดูค่ะ ไปตามข้าวนิดเดียว เตือนหัวใจ เต้นเร็วเต้นสูง กว่า ปกติ ไปตามข้าวเป็นเรื่องธรรมดา หัวใจก็ต้องเต้นเร็วเพราะมันเหนื่อย พี่ๆไปตลอด ก่อไฟเลย หุงข้าว เออ ก่อไฟติดไหมนะ หนาว ไปเลยไปเลยใส่รองเท้าแล้วก็ลงไปหาพีพีเลยอยากไปก็ไปไปตามข้าวช่วยพีพีไป ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ไม่ใช่เหรอ ไปตามข้าวแป๊บเดียวก็ร้อนเองไม่หนาวหรอก ใส่รองเท้าดีๆ มาเป็นไหมคะ อืม ได้ไหม อ่ะ ใส่ผิดข้างหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคะ โอเคเลย จะไปหาพีพี พี่พราวจะ หุงข้าวเหรอคะ พี่พราวจะตื่นมาหุงข้าวเหรอคะ
ไม่ใช่ว่าจะเอาเนี่ย เอาให้ดี
ฮะ
อ๋อเหรอ
啊，我平时一个天呢，去吃的过不去呢，包括我的，你怕么过来你没学吧，光那么的去，啊我包括我呢，我怕没过来你没学吧，有个嗯，我怕没过来你没学吧，有个嗯，
ซูเนี่ย มีออนโคลีเนอะ
我们呢，呃，
ไม่ได้โคเลย
嗯，
นี่อาหารแห้ง
那怕就是你不把来吃，我的搞的搞你，
อาหารแห้งของเราหนูค่ะช่วงนี้เป็นฤดูกาลนะคะ
也那这个。
กินหนู อันนี้ไม่ใช่หนูบ้านนะเป็นหนูป่านะ
胖破的是也把提了个把去的。
นี่ค่ะทุกคนบนดอยหนาว
我我就这二十块来去吧，那个那把个头买了，
หนาว
那就这么了，
อ่า
你绿光的，啊，后面的色光，
จะหนาว
阿妈的听。
เลี้ยวตะเกือตะเกือฮะ ตะเกือยังมันนะคอ นี่ หนาวไหมตอนตอนเย็นหนาวไหมอยู่บนดอยหนาวไหม จะไม่ยอมไปเดินที่สะดือ
这个
หนาวไหม
嗯，一个还丢嘛你，
อะไรบางเกี่ยว
我把他，但是但
ตาสีฟ้าไหมเนี่ยตาสีฟ้า หนาวไหมหนาวไหมหนาวไหม
你的你老，你的放下了，嗯，
นี่
嗯，嗯。
ตอนเช้าอากาศหนาวมาก
ที่กลาง
เดี๋ยวเราจะไป เกี่ยวข้าวกัน
จะตั้ง จะตั้ง จะตั้ง
ข้าวสุกแล้ว
อืม
ในข้าวที่เมื่อเช้าที่เราตำนะคะนี่ เป็นข้าวกล้อง
你来讲，你来讲，啊，你来讲，哇哦！修了师傅不骗鬼，
ฮะ
你去，
ไม่ใช่เป็นสีในมือพี่ขี้คนเนี่ย
พี่พี่เอาไปแล้วเนี่ย
去叫拜拜，
เออ
去叫拜没了，这个这是两个月，来，ไป เอาไป
ไปไหนมา เนอู้มาเนี่ย มามาอะไรสัก ฮะ
นั่นปั่นไหม
เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไป
เด้เด้บอกตัวโน่
อะไรนะ
เล่นชุบแล้วอ่ะคุณหมอ
หาหนู
บอกตัว
ทำไมนะเจ๊เจ๊
บอกตัวโน่เอาขนมมาฝากพอด้วย บ้า
มา เดี๋ยวตามน้ำพริกดำใส่ไฟอีหลิง
ขอจะตะอวย ขอจับปัวตะคืนน้องเลย พอ คนไหนกันมาก
นี่อาหารบนดอยประมาณนี้ค่ะ กินข้าวกินข้าว
คือชื่อทำอะไร
กินข้าวหลายอย่างเลย
โอ้คนดูคอตา
เจ้าตรงนี้อาหารน้องแมว ข้าวคลุกเนื้อ ปลากิน
แล้วแต่ส่วนโน้ที่เออถูกพี่กันเลย
พูดพูด
โอ้เดี๋ยวแต่เป็นพ่อก็ถูกแล้วเนี่ย
และเขียนเอาในเส้นแปลงไอ้
เนี่ยคนตายเขาจะ
เบอร์อะไรว่า
โอ้ยร้อนอ่ะเธอลืมลืมบอกว่ามันร้อน
เดี๋ยวแล้วถูกพี่ดูแบบไหน
อ่ะเปล่าให้ละกินจ้าอ่ะกินเลยจ้ากิน
เออเขาถูกพี่เนี่ยอะไรอ่ะ
ก็ไม่บอกที่บ้านหรอกอะ
เลย
อย่างนี้
กินเลย
มันอะไรดีเลยอ่ะ กูปวดดอกตอนนี้ก่อนเนี่ย
ไอตัวอ้วนเนี่ยตัวอ้วนนี่ไปเฝ้าหนูให้กินไปเฝ้าหนู ร้อนใช่ไหมค่อยๆเป่านะลูก
แล้วแต่ส่วนโน้มือคนอ่ะ
ทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะทำกันไปเกี่ยวข้าวค่ะช่วงนี้ปีนี้บอกเลยว่าข้าวไม่ค่อยสวยนะคะ อะข้าวเนี่ยเบื่อข้าวก็ต้อง น้องออกัสบอกจะบินโดรนโดรนเบาๆมันที่เนี่ยลมมันแรงมากมันก็เลยไปไม่ได้ นี่บรรยากาศ ที่บ้านตอนนี้ เมื่อคืนก็หนาวอยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่หนาวมาก ที่ถี ให้ให้ได้คีกะ ได้ยินเสียงชะนีไหมคะ อันนี้อะไรเนี่ยนี่ เรากูละโลเหรอเนี่ย
路了啦啦，我不在这你过来呢，你在他过了，过了考考的呢。
อือหือ ดู ข้าวไม่เห็นข้าวแล้วค่ะเนี่ย อันไหนข้าวอันไหนหญ้า หาไม่เจอแล้ว
哦，他去来这边去。
ดู ข้าวปีนี้คือ ไม่สวยเลย อะค่ะออก และไม่พอหญ้ารกด้วย หญ้ารกมาก อันนั้นดอย ที่แบบว่าคนชอบไปเที่ยวกันนะคะ ตรงนู้น ดอยเลโจะคนที่ชอบเดินป่านี่ต้องทางนี้ค่ะ ดอยสวยๆเยอะ อืมดู โอ้ย เนี่ยเกี่ยวข้าว หมูจะเปลี่ยนสนะข้าวดิจิ ไม่เอาถุงมือมา เรียกทำไม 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 <laughs> เรียกทำไม ลงมาทำงานเลย
สอบเปิดด้วยหรอ
ลงมาเลย
ที่นอดูอะไรอะไรแล้วเขาสู้พ่อกับว่าวัดเลย
ลงมาทำงานเลย
แล้วเขาหนูถูกนี่ก็อู้เราก็ดับบุกเลย
มาลงมา
สุขุสาทุเนี่ยทุกคนหนูอะไรเนี่ย ชีวดินกันคน
ตอนนี้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วค่ะ อันนั้นนี่เป็นข้าวเหนียวนะคะ นี่ ปีนี้หญ้าเยอะข้าวก็น้อย นี่เสร็จแล้ว